ทีนี้เข้ามาสู่ Timeline ของการจัดกิจกรรมของนักศึกษานะครับ ซึ่ง เดิมทีนะครับ หลังจากที่มีการเลือกตั้งผู้นำองค์กรนักศึกษาเสร็จเรียบร้อยแล้ว หรือมีการคัดสรรผู้นำองค์กรนักศึกษาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีการสัมมนาองค์การนักศึกษามหาลัยเชียงใหม่ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ กองพัฒนานักศึกษา จะเป็นผู้แจ้งวงเงินให้กับองค์กรนักศึกษาได้ทราบ นะครับ เพื่อที่จะให้นะครับผู้นำองค์กรนักศึกษานั้นเข้ามาจัดสรรงบประมาณนะครับ เบื้องต้นคร่าวๆก็จะประมาณกลางเดือนมีนาคมนะครับ แล้วก็จะมีการ คุยกันในเรื่องการทำงานในปีการศึกษาถัดไป นะครับ ซึ่ง ก็จะได้กำหนด ห้วงเวลาในการทำโครงการ ห้วงเวลาในการ กรอกข้อมูลเข้าสู่ระบบ ในปีการศึกษา นี้นะครับ ตามที่สภาได้กำหนดไว้นะครับ หลังจากนั้นนักศึกษาก็ พอหลังจากที่ มีการพิจารณาวงเงินกรอบวงเงินกันเสร็จแล้วนะครับ สภานักศึกษา จะได้กำหนดวันในการกรอกข้อมูลเข้าสู่ระบบนะครับ จะเป็นช่วงปลายมีนาถึงปลายเมษาหรือแล้วแต่นะครับ ซึ่งหลังจากนี้นะครับ ระบบ จะให้สถานะของโครงการ เป็นสถานะโครงการไม่ระบุ นะครับ สถานะนี้มีความสำคัญอย่างไรก็คือสถานะนี้นะครับ จะสามารถเข้าไปแก้ไขข้อมูลต่างๆในระบบได้ตลอดเวลานะครับ เพราะถือว่าโครงการนี้ยังไม่ได้มีการพิจารณาใดๆนะครับ นี่นะครับจะเป็นการกรอกแท็บหนึ่งถึงแท็บสี่ของโครงการ เข้าสู่ระบบก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้มีการพิจารณาจากสภานักศึกษา นะครับ ถัดจากนั้นนะครับในกลุ่มของ สภานักศึกษา ผู้ที่มีหน้าที่พิจารณาโครงการก็จะเข้ามาในระบบ เพื่อจะพิจารณาโครงการของ ทุกองค์กรที่เข้า มานำเสนอ นะครับ ก็จะให้อยู่สามสถานะด้วยกันก็คือ หนึ่ง ถ้าโครงการไหนที่ผ่านโอเคเรียบร้อยนะครับ ก็จะให้สถานะผ่านการพิจารณาจากสภานักศึกษา สอง นะครับ ไม่ผ่านการพิจารณาจากสภานักศึกษา โครงการนั้นก็เหมือนจะถูกพับไปในระบบ สาม ก็คือรอการพิจารณาใหม่จากสภานักศึกษา นั่นก็คือ โครงการนั้นจะถูกตีกลับไปยังผู้ที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ มีคอมเมนต์ไปด้วยนะครับ เพื่อที่ให้ผู้ที่รับผิดชอบโครงการนั้นแก้ไข แล้วค่อยมีการพิจารณาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดังนั้นใน ส่วนของนักศึกษาที่มีการพิจารณาจะให้อยู่สามสถานะด้วยกัน นะครับ ถัดมาโครงการที่ผ่านการพิจารณาจากสภานักศึกษาแล้วนะครับ ผ่านการพิจารณาจากสภานักศึกษาแล้ว จะเข้าสู่การพิจารณาของเจ้าหน้าที่ต่อ นะครับ เจ้าหน้าที่จะเข้าสู่ระบบเพื่อพิจารณาโครงการของนักศึกษาแต่ละองค์กรที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่ นะครับ โดยการให้สถานะอยู่สองสถานะด้วยกันก็คือ หนึ่ง รอการพิจารณาใหม่จากเจ้าหน้าที่นั่นก็คือโครงการนั้นขาดความสมบูรณ์ เจ้าหน้าที่จะขอให้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมรายละเอียด นะครับ หลังจากนั้นก็ จะให้สถานะ จะมีการพิจารณาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ให้สถานะใหม่นะครับ อันที่สองก็คือการผ่านการพิจารณาจากเจ้าหน้าที่ สถานะนี้มีความสำคัญก็คือว่าถ้าเกิด ผ่านการพิจารณาจากเจ้าหน้าที่แล้ว ปนส หนึ่งถึงสาม ในระบบจะปรากฏให้คลิกเพื่อที่จะปริ้นออกมานำเสนอให้คณะหรือมหาวิทยาลัยในการอนุมัติจัดกิจกรรมนั้นๆนะครับ ซึ่งถ้าโครงการนั้นผ่านการพิจารณาจากเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะขออนุมัติจัดกิจกรรม ซึ่ง เมื่อเจ้าหน้าที่เปลี่ยนแปลงสถานะเป็นอนุมัติจัดกิจกรรมแล้วนะครับ และผ่านการพิจารณาจาก คณะหรือมหาวิทยาลัยแล้วนะครับ ระบบ ก็จะเข้ามานะครับ ประมวลผล ซึ่งเมื่อวินาทีแรกของการจัดโครงการ ระบบจะเปลี่ยนเป็น สถานะโครงการอัตโนมัติว่าอยู่ระหว่างดำเนินโครงการ นะครับ พอจัดกิจกรรมสิ้นสุดแล้ววินาทีสุดท้ายของวันจัดกิจกรรมนะครับ ระบบ ก็จะเปลี่ยน สถานะของโครงการโดยอัตโนมัติว่าสถานะ อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานเบิกจ่าย ซึ่ง เมื่อได้สถานะอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานเบิกจ่ายเสร็จแล้วนักศึกษา จะต้องเข้าไปกรอกแถบห้าแถบหกในระบบกิจกรรม พอกรอกเสร็จแล้วนะครับ ระบบถึงจะ ให้ปริ้นบนสสี่ได้หลังจากการกรอก เพราะฉะนั้นนะครับ อา อาจจะมีปัญหาในส่วนของนักศึกษาที่บางโครงการระบบไม่รันให้นะครับ เจ้าหน้าที่จะต้องเข้ามาแก้ไขโครงการในระบบนะครับ เพื่อที่จะให้สถานะใหม่ จากอยู่ระหว่างดำเนินโครงการเป็นอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานเบิกจ่าย เพื่อที่จะให้ แถบห้าแถบหกนั้นขึ้นให้นักศึกษากรอก และนักศึกษาก็จะสามารถปริ้นบนสสี่ได้นะครับ พอหลังจากที่นักศึกษาปริ้นบนสสี่จากระบบเสร็จแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่จะเข้ามา เช็คในระบบอีกทีหนึ่งว่านักศึกษาทำเรื่องเบิกจ่ายไปหรือยังภายในสิบวันอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นการมอนิเตอร์งาน นะครับ แต่ถ้านักศึกษาปริ้นบนสสี่มาแล้ว แล้วก็พร้อมหลักฐานเบิกจ่าย และมีผู้ที่เกี่ยวข้องลงนามเสร็จแล้วนะครับ มาถึงมือเจ้าหน้าที่เมื่อไหร่ เจ้าหน้าที่ก็จะเปลี่ยนสถานะโครงการเป็นขออนุมัติเบิกจ่าย พอเรื่องได้รับการอนุมัติเสร็จสิ้นหมดทุกอย่างแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะเข้าไปที่โครงการ แล้วให้สถานะเป็นการสิ้นสุดการดำเนินการครับ นี่คือ Timeline ของการทำงานของในหนึ่งโครงการ ที่เกี่ยวข้องกับระบบ CMUMIS ครับ หากท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้ระบบนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม เก้า สี่ สาม ศูนย์ สาม ห้า นะครับ สราวุธกันทจา เจ้าหน้าที่กิจกรรมเสริมหลักสูตรของพัฒนานักศึกษา